ไม่ด่าไม่ได้ จริงๆแล้วไม่อยากออกมาด่าเลยนะครับในภาวะอย่างเงี้ย ภาวะที่ทุกคนแม่งมีวิกฤตครอบครัววิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตชีวิต แต่ไม่ด่าไม่ได้ เมื่อวานนี้ ในตำแหน่งโฆษกใช่ไหมโฆษกกระทรวงการคลังออกมาบอกว่า เงินเยียวยาผู้ ผู้เดือดร้อนจากโควิด มีอยู่สี่กลุ่มเห็นเห็น ที่น่าจะได้แน่นอนมึงพูดเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อให้คนที่ไม่ได้เกลียดชังกลุ่มที่ได้ตังค์อย่างนั้นเหรอ วินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ ขายลอตเตอรี่มัคคุเทศก์ มันตลกอะนะ แล้วคนอื่นนะวะกูถามว่าแม่ค้าจริงๆแม่ค้าเดือดร้อนหรือเปล่า แม่ค้าที่ก็โดนสั่งปิดตลาดเดือดร้อนหรือเปล่าอาชีพอื่นเขาเดือดร้อนหรือเปล่า มองโดยรวมมันเดือดร้อนทุกอาชีพอยู่แล้วอ่ะ คนไทยเดือดร้อนด้วยโรคโควิดอยู่แล้วอ่ะ มึงไม่พูดดีกว่ามึงเอาเบอร์ทุกคนยี่สิบล้านคนที่ไปใส่อ่ะเขียนชื่อใส่กล่องกระดาษและหย่อนดูดีกว่าไหม มึงออกมาพูดเพื่ออะไรเพื่อสร้างความแตกแยก เพื่อให้มึงเลยอย่างนี้มึงไม่ต้องประกาศว่าจะช่วยเหลือโควิด ใช่ไหมมึงไม่ต้องประกาศมึงแจกไปเลยมึงบอกไปเลยแจกวินมอเตอร์ไซค์แจกแท็กซี่แจกคนขายลอตเตอรี่ แจกมัคคุเทศก์ แต่นี่มึงมาพูดตั้งแต่แรกว่าอะไรเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากไวรัสโควิด ไม่น่าพูดหรอกเก็บปากไว้แดกข้าวเนอะเก็บปากไว้แดกข้าวดีกว่าโฆษกกระทรวงการคลังอยากฟ้องกูก็เอาและจริงๆเนี่ยนะสสสวเนี่ยโดยเฉพาะสวเนี่ยมึงไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากถูกแต่งตั้งสละเงินเดือนพวกมึงได้ป่ะสักสามเดือนเนี่ยช่วยประชาชนคนไทยเนี่ย ไอ้คนละแสนของพวกมึงเนี่ยไม่ต้องเอาสามเดือนเอาไปทำอะไร ไม่ได้มีประโยชน์ทุกวันนี้มึงก็ไม่ได้เข้าประชุมสภากันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างสสก็เหมือนกันไม่มีโผล่หน้ามาสักตัวเลยเดินมาแจกของแจกข้าวอะไรอ่ะ ประชาชนเดือดร้อนมึงยืนมาแจกข้าวนี่แจกแมสนี่คุย มีหน้ามาพูดเงินห้าพันเยียวยา จริงๆอ่ะคนไทยไม่ได้อยากได้ตังค์หรอกแต่แม่งเดือดร้อนมึงเข้าใจป่ะใช้คำพูดให้แม่งรักษาน้ำใจกันมั่งไม่ใช่ออกมาบอกว่า ทุกคนอยู่บ้านช่วยชาตินะแล้วชาติช่วยอะไรกูพวกมึงช่วยอะไรประชาชนบ้างกูถามหน่อยนะสวสส นักการเมืองทั้งหมด มึงช่วยประชาชนจริงเหรอ มึงทำเพื่อชาติจริงเหรอ ตอนนี้จะได้เห็นกันว่าพวกมึงทำเพื่อชาติจริงหรือเปล่า แล้วโฆษกกระทรวงการคลังด้วยนะ มึงไปดูตัวเองใหม่ไปทบทวนตัวเองใหม่แหมสี่กลุ่ม วินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ขายลอตเตอรี่มัคคุเทศก์ได้ก่อนแน่นอนชัวร์ๆมึงพูดทำควยอะไรเฮ้ยอยากได้อะไรเสียงตบมือเหรอ โธ่เขาเดือดร้อนกันทุกคนเดือดร้อนทั่วประเทศ แม่ง ไม่อยากด่าจริงนะแต่พวกมึงทำให้กูออกมาด่าอีก ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งจริงๆ